สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายรายการ Renovate รถกันอีกเช่นเคยเนาะซึ่ง Renovate รถในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Renovate รถ EP ที่ 38 นะ ถามว่าทำไมรู้ EP เพราะว่า วันที่เราถ่ายทำวันนี้เนี่ยวันนี้คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับเห็นนะ 9 กุมภาพันธ์ปี 68 นั่นเองเนาะซึ่งตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่า Renovate รถอาจจะไม่มีเยอะแหละบังเอิญคันนี้ ลูกค้าได้ทำการเอามา renovate นะครับ นี่ก็ มาเป็นอย่างนี้เลยนะสภาพ นะครับ นี่คันนี้เดี๋ยวมาพ่นสีใหม่เนาะ คันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์หาง semi dump นะครับเป็นหาง semi dump ยาว 9 เมตรประมาณ9 เมตร 8 เมตรนี่แหละ2เพลานะเป็น semi dump นะครับที่ทางลูกค้าได้ทำการซื้อรถมาเนาะแล้วก็เอามาบิ้วเลยนะ เป็นสีขาวล้วนทั้งคัน นะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นขาวล้วนเลย นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพรถกันก่อนเลยละกันนะว่าสภาพรถเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูเรื่องของตัวแผ่นหน้าแผ่นหน้าเป็นแบบนี้เลยก็ คันนี้ก็จะมี เพ้นรูปนะครับนี่อยู่ข้างหน้าเนาะซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราลบนะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้คันนี้เป็นสีขาวล้วนทั้งคันนะครับเราเลยเดี๋ยวเราจัดให้นะ เป็นอย่างนี้เลย นะครับสำหรับตัวแผ่นหน้าสูงกี่เมตรไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ได้วัด <laughs> นะเดี๋ยวค่อยวัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ก็จะเป็นแผงปีเนียมเสานอกสี่เสานะหรือเสาใหญ่นะครับแล้วแต่คนจะเรียกกัน นี่ มีการเขียนด้วยนะว่าซ้ายหน้าซ้ายหน้า นะครับจะได้ใส่ถูกกันเนาะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับสภาพตอนมาเนี่ยตอนมาเป็นสภาพนี้เลยนะไม่ใช่แบบเรามาทำใหม่นะครับตอนมาสภาพนี้เลย แล้วก็มีกันข้างด้วยซึ่งกันข้างเนี่ยก็อันนี้เราน่าจะทำการถอดแก้สีอะไรไปแล้วแหละเนาะดูจากสภาพแหละนะครับเพราะตอนแรกผมเห็นภาพมามันไม่ใช่แบบนี้ นะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ บังโคลนอันนี้เราทำเป็นสูตรนิดนึงนะเพราะว่าเนี่ยมีพวกขาบังโคลนใหม่แล้ว นะครับอันนี้เป็นขาบังโคลนสไตล์เราแล้วอันนี้เราใส่ทำใหม่ๆ โอ้แชสซีใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พอเห็นอย่างนี้นะครับ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับท้ายนี้เราน่าจะทำใหม่แล้วเนี่ยเป็นสไตล์เราแล้วเนี่ย นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะสลับด้านหลังนะครับ อันไหนที่เป็นสีเหล็กๆอันนี้คือเราทำใหม่แล้วเนาะเพราะว่าวันที่เราถ่ายทำเนี่ย รถมันเริ่มทำไปแล้วเนาะแต่ตอนมาดิบๆเนี่ยมันจะเป็นมาเหมือนในรูปนี้ นี่นะครับมันจะมาเหมือนในรูปเลย นี่นะครับแต่รองพื้นที่ผมเห็นจากรูปนี่มันมาตั้งแต่ตอนแรกอะเนาะ นี่นะครับ เสื้อเพลาคันนี้ก็เป็นเสื้อเพลาแม็กนะปีรถคันนี้ปีอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่น็อตล้อ10ตัวน่าจะเป็นรถไม่เก่ามากนะเพราะน็อตล้อเป็นแบบ10ตัว นี่อันนี้ก็จะเป็นกันข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับจริงๆมีตะกร้าหน้าติดมาด้วยนะแต่เราถอดออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเตรียมส่งเข้าแผนกพ่นสีแล้วนะ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลยเนาะสำหรับเจ้า เทรลเลอร์2เพลาคันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะว่า รถเนี่ยทำออกมาจะเป็นยังไงนะแต่รับรองว่าลืมภาพเก่าแน่นอนนะครับพูดเหมือนเดิมเพราะว่าเรา renovate รถเนี่ยเราลืมภาพเก่าแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Semi คันนี้เนาะคันนี้จะมาในธีมขาวล้วนนะครับตามที่ได้ยินมานะ โอเคงั้นเดี๋ยววันไหนที่รถเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่ม แบบทำอะไรกับตัวรถมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันละกันนะครับโอเคงั้น เราไปดูวันนั้นกันเลยดีกว่าเนาะไป โอเคนะครับมาวันนี้เนี่ยวันนี้นะครับเป็นวันที่16กุมภาพันธ์นะครับปี68นั่นเองเนาะวันนี้มาด้วยความรวดเร็วเลย รถทำสีแล้วนะครับ <laughs> ครั้งก่อนเราจำได้ว่าเราเพิ่งเปิดคลิปกันตอนต้นกุมภาปะเพิ่งเปิดไปเลยนะครับนี่ทำสีแล้วนะผมว่าอีกสักพักนึงมาเก็บงานส่งมอบมาแล้วเนี่ยนะครับผมว่าตอนแรกอ่ะผมคิดว่ารถคันนี้มันจะเสร็จประมาณสิ้นเดือนมีนาไม่ก็เมษาแต่ดูจากสภาพตอนนี้เนี่ยผมว่ามีนาน่าจะเสร็จแล้วแบบ เขาเรียกคอมแบบเสร็จแบบ 100% นะครับ นี่ตอนนี้คือรถทำการพ่นสีขาวทั้งหมดแล้วอะนะ ตอนนี้ผมว่าเหลือน่าจะพ่นแชสซีเป็นสีดำนี่แหละนะครับเพราะว่ายังมีพวกชื่ออะไรอย่างนี้อยู่นะน่าจะแบบพ่นใหม่หมดนะครับตรงนี้ ตัวดำนี่เราก็พ่นนะเป็นสีแดง เห็นนะ ดำเป็นสีแดงนะครับก็เป็นดำเดิมที่ติดกับรถมานี่แหละเราไม่ได้เปลี่ยนเท้าช้างก็เป็นสีแดงนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ กันข้างนี่เราก็พ่นไปหมดแล้วนะแต่อันนี้คือติดนะครับแป๊บติดเอาไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ นี่อันนี้เหลือแค่พ่นสีดำแค่นั้นเองเนาะตอนนั้นเสร็จแล้วเห็นนะดูกระบะ นี่สมบูรณ์แล้ว มีเหลือพ่นชื่อทางอู่เราข้างบนตรงนี้เข้าไปนะครับธวัชชัยทั้งหมด2ฝั่งตรงนู้น นะ คันนี้เนี่ยจะมาในธีมใหม่ของปีนี้นะปีนี้เนี่ย ปี68นะครับเราจะมาในธีม Diamond Shining on Star เนาะนะครับอันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกในวันที่พูดอันนี้นะครับไอ้ธีมของปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยเรามาในธีมของ Diamond Series ก็คือ รถจะมีแต่เพชรใช่ไหมทั้ง ตรงไหนที่ใส่เพชรได้ก็คือจะมีหมดนะแต่ปีนี้เราจะมาในธีม Diamond Shining on Star นะครับเป็นเพชรที่ แบบเปล่งแสงอยู่บนดวงดาวอะไรอย่างนี้ นี่นะครับ ด้านท้ายจะมีเหมือนกันนะ อันนี้จะมีทั้ง อันนี้ขอ spoil เลยนี่ติดติ๊กเกอร์ wrap ไว้อยู่นะครับ จะมีทั้ง ตรงด้านท้าย แล้วก็ตรงนี้นะครับไอ้ตรงที่เราใส่กันเนี่ย นี่จะเป็นธีม Diamond Shining on Star นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เรามาอัปเดตกันเนาะวันนี้ กล่องเก็บลังเครื่องมือนะครับ เราก็ใส่ให้นะอยู่ตรงนี้เลย นี่ ก็เป็นแบบนี้เนาะสำหรับเจ้าเทรลเลอร์2เพลาคันนี้ก็ตอนนี้คือรถก็ทำไปแบบเสร็จไปประมาณ 50% แล้วนะ เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เหลือแค่ท่อนล่างกับพื้นกระบะนะที่มาเก็บงานสีดำใหม่ให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ตรงนู้นนะที่หลายคนเห็นตรงนั้นเป็นโลโก้นะครับ ซึ่งเราพ่นไปแล้วซึ่งเราก็ติดติ๊กเกอร์ทับไปต่อนะเพื่อจะได้แบบสีขาวจะได้ไม่โดนเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวถ้ารถเริ่มมีอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะก่อนที่รถมันจะเสร็จแบบ complete 100% จริงๆนะครับโอเคงั้น เราไปดูวันนั้นกันเลยดีกว่านะครับไป มาวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 2 มีนานะครับ ปี 68 นั่นเองเนาะวันนี้รถคันนี้ก็ได้ทำการทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเจ้าเทรลเลอร์2เพลาคันนี้นะก็ แปลงสภาพใหม่สิเรียกได้ว่าลืมภาพเก่าไปได้เลยนะครับสำหรับเจ้าเทรลเลอร์คันนี้เนาะจากเดิมทีที่มาเป็นรถสีเขียวแล้วเหมือน แผงข้างก็มีไม่ครบด้วยอะไรอย่างนี้ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือทำสีเสร็จใหม่แล้วก็เปลี่ยนธีมใหม่เป็นธีมสีขาวทั้งคันนะครับ เป็นขาวแดงเนาะตาม สไตล์เนาะแบบนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคันนี้ก็ทำสีแผงหน้าใหม่นะครับทั้งแผงเลยเห็นนะแผงหน้าก็ เป็นอย่างนี้นะครับมีพ่นโลโก้อู่เราเข้าไปที่ติดทะเบียนก็เป็นตัวเดิมที่ติดมากับรถนะเราก็ติดไปให้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราก็ทำสีให้เป็นสีแดงเนาะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะครับบันไดกับตะกร้าผ้าใบก็เหมือนเดิมแต่เราแค่พ่นเป็นสีขาวเข้าไปแล้วก็มาด้านข้างคันนี้เนี่ยก็เป็นแบบนี้ นะคันนี้เนี่ยความยาวน่าจะประมาณ9เมตร10นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยาว9เมตรนะโดยประมาณน่าจะ8เมตร9เมตร กว้าง2เมตร50สูง น่าจะประมาณ2เมตร20นี้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้วัดรถนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะสำหรับคันนี้ก็จะมีอยู่บางส่วนเหมือนกันที่จะมีการเปลี่ยนแผงข้างใหม่นะแล้วก็บางส่วนอาจจะเป็นแผงข้างเดิมแล้วก็มีการพ่นโลโก้อู่เราข้างบนเข้าไปนะตรงนี้แล้วซึ่งโลโก้เราคันนี้เนี่ยก็จะเป็นโลโก้สีดำก็เป็น คันแรกๆที่เป็นรถสีขาวล้วนแล้วพ่นโลโก้ปกติเราจะไม่พ่นเนี่ยอันนี้เราลองพ่นดูนะครับ นี่เป็น ดำ คันนี้เนี่ยจะมาในธีมขาวแดงแล้วก็ดูตรงนี้เราทำสีใหม่หมดนะครับพวกแชสซีนี่ทำสีใหม่หมดเลยจะได้แบบดูเหมือนรถใหม่ๆหน่อย ตรงนี้เท้าช้างก็จะเป็น สีแดง กันข้างพ่นสีใหม่ ก็เป็นขาวแดงนะแล้วก็ ติดชื่ออู่แล้วเข้าไป อะไรอย่างนี้แล้วก็คันนี้เปลี่ยนไฟข้างใหม่ทั้งคันนะครับพวกไฟ เนี่ยไฟข้างเราก็เปลี่ยนให้เป็นไฟแบบ LED ตามสไตล์ปกติเราอยู่แล้วบังโคลน ก็เป็นบังโคลนเดิมไม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็เป็นบังโคลนสีขาว นะยางก็เป็นยางเส้นเดิมที่ติดกับรถเลย น็อตล้อเป็นแบบ10ตัวปลอกดุมล้อเราพ่นให้ใหม่เป็นปลอกสีแดง ก็เป็นอย่างนี้ คันนี้ก็ตามที่เราพูดไปนะว่ามาในธีม Diamond Shining on Star ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับธีมก็จะเป็น ดาวแล้วก็เพชรนะ เป็นคันแรกที่พ่นด้วยก็จะดูแบบนี่หน่อยนะครับเดี๋ยวรอ เรื่อยๆเพราะว่าการออกแบบแต่ละรอบไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ มาตรงเนี้ยผมว่าท่อนเนี้ยไอ้ช่วงเนี้ยน่าจะมีการเปลี่ยนแผงข้างใหม่เปลี่ยนรั้วใหม่หรือเปลี่ยนทั้งคันเลยป่ะเนี่ย นะครับ <laughs> อ๋ออันนั้นจะเป็นแผงข้างเก่าเพราะมีรอยเห็นไหมมันจะมีรอยอยู่ตรงนี้นิดนึงอันนี้จะเป็นแผงข้างใหม่เพราะว่าตอนมาแผงข้างด้านท้ายมันไม่มีไง ก็จะเป็นอย่างนี้ มาด้านหลังนี่จะชัดเลยว่าธีมขาวแดงแน่นอน นี่นะครับช่วงด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นเขียนว่ารถพ่วงแล้วก็เป็นอย่างนี้ มีเราก็ติดกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปให้นะครับตรงนี้ แล้วก็ชื่ออู่เราแล้วก็มี ดาวกับเพชรนะครับตรงนี้ก็ตามที่เราพูดไปนะตามธีมของปีนี้ มีไฟ LED ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังก็เป็นกรอบแบบสแตนเลสนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยตรงนี้เราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นของใหม่หมด บังฝุ่นติดให้ใหม่นะครับไฟทับทิมก็เป็นแบบใหม่ นะ ส่วนไฟท้ายก็ใหม่ใหม่หมดอ่ะคันนี้คือเปลี่ยนแบบใหม่เลยนะจะได้สวยงามนะครับ ก็จะไปอย่างนี้ แผงท้ายผมว่าน่าจะเป็นแผงใหม่ด้วยมั้งนะ น่าจะนะครับแผ่นเสียบท้ายน่าจะ อันใหม่เหมือนกัน น่าจะนะซึ่งถ้าได้ภาพรถตอนแรกที่มันมาอู่ใหม่ๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าคนละคันแน่นอนนะครับถ้าไม่บอกก็ไม่รู้แน่ๆนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แผงข้างแล้วก็กล่องเก็บลังเครื่องมือเราก็ติดให้ตรงนี้นะ ก็สามารถเก็บกล่องเก็บลังเครื่องมือก็สามารถเก็บของได้แต่ตอนนี้เขาล็อกน็อตไว้อยู่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้คันนี้คือทำสีใหม่ทั้งคันแบบ ทั้งคันจริงๆอ่ะนะสำหรับเจ้า Renovate ในวันนี้ โอเคนะครับซึ่งแผ่นสะท้อนแสงตอนนี้ก็ติดจะหมดแล้วอ่ะเนาะนะเหลือแค่ ติดตรงนู้นฝั่งนู้นแค่นั้นเองนะครับเพราะตอนนี้รถอยู่ในช่วง เก็บงานอยู่นะตอนนี้ นะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าซึ่งตอนนี้รถน่าจะเสร็จไป 95% ละเหลือนิดเดียว นะตอนนี้รถอาจจะดูแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้วก็ ดัมคันนี้เนี่ยเราก็พ่นให้เป็นสีแดงนะเดี๋ยว ผมหมุนให้ดูนะ เห็นนะ ดำเราพ่นเป็นสีแดงนะครับ จะได้เข้าธีมกับตัวรถคันนี้ เพราะว่าคันนี้มาในธีมขาวแดง นะก็จะให้มันดูเข้าธีมกันนิดนึงเลยก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปวิดีโอ renovate รถใน วันนี้เนี่ยผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันนะครับสำหรับเจ้า renovate รถ EP ที่ 38 หรือเปล่าหรือ 39 ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ถ่าย renovate รถมา 3-4 เดือนแล้วนะเราถ่ายครั้งล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นคันนี้ นะแต่คันนี้คือ เราถ่ายไปแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาส่งรถมาทำต่อเนื่องเลย เจ้านี้แล้วก็จะเห็นรถ วนเวียนอยู่ตลอดนะครับ โอเค งั้นถ้าคนไหนสนใจอยากเอารถเก่ามาทำใหม่ก็ติดต่อได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook ที่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันเนาะหรือเบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปนะครับ คนไหนจะต่อรถใหม่รอรถมาเพิ่มคานนะรถมาทำเอามาต่อเทรลเลอร์ก็ทำได้หมดนะอู่เราทำหมดนะครับ แต่คันนี้เนี่ยอย่างเคสคันของคันนี้คือลูกค้านำ รถเก่ามาทำใหม่นะ แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงามนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะก็จะเหมือนรถใหม่เลยเนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย see you again next time.